พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ มา one two three
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อมีหลายนะครับอีพ่อใหญ่ไส้เพิ่นเปิดยกคอกนะครับ เอามาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับตา
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเขาฟังนะตา
พ่อสมใจวงกลางครับ
ครับบ้าน
บ้านโคกรามครับหมู่ที่3ตำบลหนองแวงโศกพระอำเภอพลครับ
บุ้ยแน่นอนแต่บัดนี้มันคือคล่องแต่บัดนี้ฮะ เบิ้งบัดนี้เบอร์โทรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่เลยพี่น้องเฮานี่ นี่นะครับ <laughs> เราจื้อเบอร์ว่าไรเด้อพี่น้องเด้อเอาจังซี่เลยนะครับง่ายๆดี 0923179759 นะครับแล้วก็เป็นเบอร์ไลน์กับ 0610877658 นะครับตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์หลาน
นี่นะครับง่ายๆเลยนะครับนี่เอา โอ้ย จักตัวตามมานี่8 9 ตัวติ8ตัวติ
8 ตัวครับ แต่แมวมัน8
แต่แม่น8ลูกว่านับเนาะ
ลูกว่าต้องนับ ยกคอกมาเลย
<laughs> เอารายละเอียดมาเลยแบบด่วนๆเลยมื้อนี้เฮาฝนสิตกห่ำ ตัวนี้เป็นไดรายละเอียดทั่วตัวนี้ จักบาทเปิดจักบาท
เปิดไว้ 65,000 ครับ
60,000 กับ 5,000ทองไป
ท้องพึ่งเสื่องครับ
พึ่งผสม
ครับ 1 เดือน
พอไดล่ะครับ 1 เดือนก็พอได
ใช่ครับ
พอไดครับพอได
พอบ้านเขาเลยครับ
พอรับจ้างตี
พอรับจ้าง
พอรับจ้างเด้อพี่น้องเด้อนะครับความสูงพอไรไปได้ก็พอ
ความสูง137
137 บวกลบเนาะพอเนาะ
37 บวกลบ บวกลบครับ
บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นได้ลูกมากตัวเหรอเฮ้ยนี่
นี่ครับ
เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัว
ได้ลูก3ตัวครับตัวสี่ขาท้อง
ตัวที่สี่ค่าทองพี่น้องครับแข้งขา เบิ้งเอาเลยนะครับเล็บเล็บอีหยังตนตัวลำชิงเบิ้งเอาเลยนะครับ 60,000 เท่าไหร่ก่อนนี่
65,000 ครับ
60,000 กับ 5,000เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับตาหันหน้ามาป่ะนี่ เอายืนพอ ก้มหน้าลงยังน้อยครับก้มหน้าลงยังน้อย นั่นพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยนะครับ ต้นตัวลำชิงแข้งขา อัตลักษณ์ดีนะครับเอาหันท้ายมาตามาเนี่ย ฝนกำลังสิตกนะพี่น้องเฮาเอายืน บุ้ยปวดพัวบักม่วงบักแตง ป้าตัวปานควายทองมันทองอีหลีหรอ
ท้อง1 เดือน พ่อรับจ้าง
ผสมไปแล้ว 1 เดือนนะตาเนาะ
ครับ
นี่นะครับตาไส้ว่าเพิ่นผสมไปแล้ว1 เดือนนะครับ 60,000 กับ 5,000ความสูง 130ยังกว่า37ดิ37 บวกลบเนาะพอ
ครับ 137ครับ
รับจ้าง
ครับต่อได้ครับ
ต่อได้ส่งฟรี
ส่งฟรีอีสาน
อีสานพี่น้องเฮาไปได้หมดทุกจังหวัดในภาคอีสานเฮานะครับทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านพี่น้องครับเราไปให้ได้หมดพี่น้องเฮา นี่นะครับ แน่นอนแน่นอนตำนี้มีปะตา
บ่มีครับ
บ่มีตำนี้เนาะครับเนาะ สวยงาม พี่น้องมองเลยนะครับเง่า ต้นตัวลำชิงเง่าดี ได้การไปเบิ้งตัวไม้เฮาแบบด่วนๆ เอามาเบิ้งตัวที่สองพี่น้องเฮาไปแบบด่วนๆนะครับจักบาทตาตัวนี้ตัวที่สองเนี่ย
65,000ครับ
60,000 กับ 5,000คือกันราคาเดียวกันเนาะพ่อตาเนาะ
ครับ
ได้ยักลูกแล้วเนาะนี่
ใช่ครับ
ลูกตัวที่ไหนในท้อง
ลูกแรกครับ
เพิ่นสวมได้ยักเดือนแล้วครับเนี่ย
เพิ่งผสมครับ
เพิ่งผสมก็พอได้ครับ
ใช่ครับพ่อบ้าน
พอรับจ้างคือเขา
รับจ้าง ครับ
นี่นะครับความสูงเพิ่นหลายปานใดนอ
ความสูง137บวกลบ
137บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่นะครับเพิ่นเปิดไว้60,000 กับ 5,000ตาซ้ายเพิ่นเปิดไว้นะครับเบิ่งเอาเลย แข้งขา ลำตัวลำชิงนะครับท้าย ปุ่น
หมดแดง
หมดแดงสิห้วยยับออกเด้อ เอาหนามาไปเอาหนามาเอายืนพ่อ
หมดแดง
โอ้ตัวนี้แม่หนางามแห้งตัวนี้พี่น้องเฮาเบิ่งเอา อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับหน้าตาวงเขาสวยเลยพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับเบิ่งเอาเลย อู้เอิกไงนะครับเอิกไงเอิกไงตัวนี้ แข้งขาก็ดีเล็บก็ได้ พูดนะ วงเขาเพิ่น โอ้มาไทยไก่แสดงแห่งงามตา60,000 กับ 5,000ดีตา
ครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ส่งทั่วภาคอีสาน
ส่งฟรีทั่วอีสานเฮา พูดนะ รายละเอียดอีกเทียนึงนะครับเพิ่นเปิดไว้60,000 กับ 5,000
ครับต่อได้ครับ
ความสูง137บวกลบ
ต่อได้
ผสมพอพันธุ์รับจ้าง นี่นะครับให้พี่น้องเบิ่งเอาเลย เอาไปรุ่นพี่น้องเฮาเอาไปรุ่นเอาไปรุ่น โอ้ได้การอยู่นี่ งามไม่ตาเนาะ
ครับ
พ่อเลี้ยงนี่ตาเนาะ
เอาไปเลี้ยงได้เลย
เอาไปเลี้ยงได้นะครับเพิ่นว่า
เมายกควักมา
นั่น เบิ่ง โอ้มีตัวงาม ตำนี้มีป่ะครับ
บ่มีหยังครับรับประกันครับ ทุกอย่าง
รับประกันนะครับทุกอย่างพี่น้องเฮา
ครับ
พอใส่ว่า แน่นอนขนาด ต้นตัวลำชิงหันหน้ามาอีกบ่นี่ อัตลักษณ์เพิ่นพี่น้องครับควายหน้าสวยนะครับวงเขาขั้นซ้อนนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องเอื้อมะพร้าวกวางใหญ่นะครับถุงเท้าขาว ขาดกำไรสี่ขานะครับงามๆเลยตัวนี้กำไรสวยโอ้ได้การ รับประกันตามนี้นะตาเนาะ
ครับรับประกันทุกอย่างครับ
ไปเอาตัวไม้มาบัดนี้ด่วนๆฝนสิตกเข้า เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่3นะครับชุดที่3เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สูงไงนะครับอ้างพร้อม จักบาทตาตัวนี้ เปิดจักบาทครับ
75,000
70,000 กับ 5,000เนาะตาเนาะ
ครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใด
140บวกลบครับ
140บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งเอาเลยกระดูกแข้งขา นะครับ ท้องจักเดือนครับนี่
9 เดือน
ไก่ขอดพี่เนาะ
ครับ
คือความหมายของตานี่ตอนนี้ตาคือเล่าหูบดีเด้อพี่น้องเด้อผมสิได้ใส่เสียงจักหน่อยนะครับบางเทื่อก็สิได้ย้ำไป 2-3 เทื่อนะครับพี่น้องเฮา อีตาเล่าหูบ่ค่อยดีแล้วนะครับนี่นะครับย้ำอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อตำหนิมีบ่ตา
บ่มีหยังครับ
บ่มีหยังนะครับบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ
รับประกันทุกอย่าง
เพิ่นท้อง9 เดือนกับพอ
รับจ้างครับ
รับจ้างติ รับจ้างเนาะ
ครับ
คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับเบิ่งเอาเลย ย้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับความสูง140บวกลบนะครับเพิ่นเปิดไว้70,000 กับ 5,000นะครับ ลูกตัวที่ไหนก่อนตาให้ท้องอ่ะ
นะครับตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่ไหนก่อน ลูกตัวที่3เนาะ
ตัวที่สาม
ตัวที่3 ในท้องนี่พี่น้องเฮาเป็นได
ตาช่อง
<laughs> อัตลักษณ์ใส่ได้นะครับใส่ถุงเท้าขาวกำไรหน้าหลัง ครบนะครับ เบิ่งเลยพูดนะเล็บดีบ่ครบบ่ขี้ตัวนี้ ทางเขานี่วงเขาอุ้มบาทนะครับโอ้ได้การได้การได้การ เบื้องขวัญเพิ่นก็งามนะครับหนังหนาสายใหญ่ตัวนี้ตาหันท้ายมาบันตา แบบด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับเบิ่ง เอาเลย หางเหิงท้าย บ่ต้องบรรยายพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลย นี่นะครับ ก็ละเอียดพอสมควรเน้นให้พี่น้องเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าผู้ที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็ โทรมาสอบถามหน่อยรายละเอียดให้มันชัดเจนแล้วก็คุยราคากับเพิ่นพี่น้องเฮา เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการตัดสินใจที่ผมทายลงไปเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ สูง140นะครับเพิ่นเปิดไว้70,000 กับ 5,000 ทอง9 เดือนพี่น้องเฮากับพอรับจ้างนะครับ
ครับ ต่อได้ครับ
ต่อได้ส่งฟรีอีสานนะตาเนาะ
ส่งฟรีอีสานเหมือนเดิม
ไปบ้านนี่
ครับ
มาพี่น้องบ้านนี่มาเบิ่ง ที่เด็ดนะครับผู้ใดหาควายโค้งสร้างเราก็อ้างพร้อมนี่นะครับ รายละเอียดมาตาเปิดจากบาทตัวเนี่ย
เปิดไว้101,000
101,000นี่คือ 110,000มันวะ
110,000ครับ
110,000เด้อพี่น้องเด้อนะครับท้อง
ท้องแรกครับ
สาวท้องแรกเนาะ
ช้างอุดร
ช้างอุดรสูงเท่าไหร่ตาเนี่ย
ครับ
สูง
สูง 143
143เป็นสาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อกับช้างอุดรนะครับเพิ่นบวกลบไว้อยู่ดอกพี่น้องเฮานี่นะครับ บุ้ย110,000นะตาเนาะ
ครับ
โอ้ได้การพี่น้องเฮาแข้งขาดีกระดูกดีนะครับเกือบดีเล็บดีเบิ่งกันเลย นี่ สาวท้องแรกนะครับตัวนี้
สาวท้องแรกครับ
บุ้ยพุ่นนะพุ่นนะสวยสวยสวย เบิ่งกันเลยนะครับ ได้การอัตลักษณ์ก็มีให้เห็นเนาะตาเนาะ
ครับ
นี่นะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่อง ใส่ถุงน่องขาวนะครับกำไรหน้าหลังมีครบ เอิกมะพร้าวใหญ่ หันถ่ายมาตาป่ะเนี่ย เอายืนพอ จักเดือนกับตานี่
ท้อง9 เดือนครับ
ท้อง9 เดือนเนาะ
9 เดือน
ท้อง9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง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 เพิ่นตรวจแล้วที่ตายเนาะ
ตรวจแล้วครับ
ตรวจแล้วนะครับ
ใกล้ออก9 เดือน
ดูทุกซอกทุกมุมให้พี่น้องเบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับบางเทือบางคำบางคำเว้าบางคำพูดผมอาจสิเว้าไปบ่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้คลิปของผมติดเหลืองอยู่ประมาณ800กว่าคลิปนะ <laughs> ปันนี้ผมยังดันเห็ดอยู่เด้อพี่น้องเด้อผมบ่ได้หัวซ่าเพราะบันไดนะครับเอาให้พ่อให้พี่น้องได้เบิ่งไปนี่ล่ะเอาไป ตำหนิมีว่าตา
บ่มีหยังครับ
ไม่มีตำหนินะครับเพิ่นประกันตำหนิทุกอย่างท้อง9 เดือนนะครับควายสาวท้องแรกสูง143พี่น้องเฮาบวกลบไว้นะครับนี่ก็พอได้ก่อสร้างอุดรเนาะ
สร้างอุดร
สร้างอุดรพี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวไปเฮา มาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งชุดนี้บาดนี้ชุดใหญ่ๆเลยพี่น้องเฮาจักบาทตาคมนี่ ตาจักบาทตา
130,000
130,000 ผมว่าจะให้เมียดึงหูดูหลายวะ
มันบ่อยู่เนาะควายมันบ่อยู่ให้เนาะ
โอ้ที่130,000เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับเป็นควายแม่ลูกแม่ท้องไปตา
ท้องแล้วครับทับพอวันครับ
ทับพอบ้านเนาะ
ครับ
จักเดือน
ครับ ได้1 เดือน
ทับได้1 เดือน
ครับ
กับพอบ้านพอรับจ้างที่
พอรับจ้างครับ
นี่นะครับบัดนี้ตัวลูกได้เป็นลูกผู้ใดนี่
นะครับ
ลูกเป็นลูกผู้ใดนี่
พันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
นี่บู๊ยพี่น้องเฮาเป็นได เบิ่งเอาเลยนะครับให้พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา นี่นะครับจักเดือนละตานี่
แถมหนึ่ง
ซื้อหยังก่อน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อแม่แถมลูกหรือซื้อลูกแถมแม่
ซื้อแม่แถมลูก
จักบาทก่อนแสนอะไรก่อน130,000
ครับ130,000ครับ
130,000พี่น้องเฮาลูกก็ที่สูงในเล่า125ไปแล้วล่ะพี่น้องครับนี่ นี่นะครับ เบิ่งกันเลยตัวแม่นี่อ่างไง อ่างไงต้นโตดี เดี๋ยวผมสิถ่ายเดี๋ยวผมขอถ่ายลูกกันนะตาเด้อ
ครับ
ถ่ายลูกซะก่อนเดี๋ยวให้จังสิปล่อยลูกมันไปจังถ่ายแม่มัน
ครับ
นี่นะครับเบิ่งลูกคนโอ้ได้การได้การได้การ ลูกแข้งขาดีนะครับลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮา เบิ่งกันเลยปูน เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับ รายละเอียดอาจสิบ่ครบถ้วนพอปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็สิด่วนๆฟ้าวๆแน่เทิงตาเราหูบ่ดีพี่น้องครับ <laughs> ยายเราใส่กกหูดูบทที่เหรอ <laughs> โคมนี่ทวนเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นสูงเท่าใดก็ตาร้อยเท่าไหร่นี่
143 บวกลบ
143บวกลบเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นสูง143บวกลบนะครับแล้วบัดนี้เพิ่นก็ทับ พอรับจ้างไว้เนาะ
พอรับจ้างครับ
แล้วก็โตลูกนี่คือเป็นลูกสาวของเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพลัน
นี่พี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยนะครับ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
<laughs> ซื้อหนึ่งโอ้ซื้อ เอาไปรุ่นสามเอาซื้อสองไปรุ่นสามพี่น้องเฮานี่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  สองเอาไปรุ่นสาม เอาปล่อยลูกมันไปถ้าตามาเนี่ยเดี๋ยวจับแม่มันอย่างเดียวเลยมาเนี่ยเบิ้งผมสิขอเบิ้งหนามันเป็นควายหนางามนะครับตัวนี้ก็ผมสิอยากให้เล่าใบเอาแบบ เด็ดๆเลยเอาบาทนี่เบิ้ง เลยนะครับแม่สูง143บวกลบเด้อพี่น้องเด้อทวนให้อีกทีนึงนะครับอัตลักษณ์งามเป็นควายหน้าตาสวยนะครับหน้าบ้านงามวงเขาออกคาราบาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับเอิกไง อัตลักษณ์เป็นชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มสองจำข้อนี่สองอ่องผูกโบ นะครับแล้วก็ใส่ถุงทองเท่าขาวนะครับกำไลหน้าหลังครบเลยเรียบดีบ่ครบบ่ขี้ตัวนี้ โอ้หน้าบ้านสวยเลยตัวนี้หันถ่ายมาบันตา เอาถ่ายมาถ่ายมา <laughs> ต้องย้ำเอาถ่ายเอาถ่ายเอาถ่าย
เดี๋ยวหันคนไหมเนาะ
<laughs> เอาถ่ายมา โอ้
เอิดว่านี่
มา นี่ เดี๋ยวผมสิพาเราไปหาหมอพี่น้องเฮา เสียวหูเราออกนะครับเสียวเห็ดกระด้างใส่บัดนี้ <laughs> นี่พี่น้องเฮาเบิ้งท้ายหางเลิกหางลามดี พูดน่ะท้ายเพิ่นน่ะเบิ่งเอาเลย ได้การตัวนี้143แยกได้ปะตาราคาแยกได้ปะ
แยกได้ครับ
แยกได้เนาะจังโทรมาคุยเนาะ
ครับ ครับจึงโทรมาคุยลูกมันได้ครับ
ผู้ใดอยากได้แม่เอาแม่ไปใครอยากได้ลูกเอาลูกไปแต่ว่ายกนั่นคือ130,000พี่น้องครับนี่โอ้ตัวนี้ขอขึ้นหน้าปกกัน งามแห้งวะตัวนี้ไหม โอ้ได้การเลยตา โอ้ได้การได้การเลยตัวนี้ งามแห้งงามแห้งพี่น้องเฮา นี่นะครับเอาไปเบิ่งตัวราคานี่ส่งฟรีป่ะตา
ส่งฟรีครับทั่วประเทศไทย
ต่อรองในทุกตัวนะตาเนาะ
ครับพร้อมส่งในภาคอีสานเหมือนเดิม
ไป นี่ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
ครับ
มาบาทนี่สุดท้ายป่ะตานี่
ยังครับยังอีกตัวหนึ่ง
ยังอยู่ตัวนึงเนาะจักบาทจักบาท
ครับ ไหนครับ
เนี่ยจักบาทนี่
69,000ครับ
69,000รายละเอียดมากความสูง
ความสูง134
134
ครับบวกลบ
บวกลบพี่น้องเฮา
ครับ
เป็นแม่ลูกติ
แม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เดี๋ยวลูกนะครับลูกเดี๋ยว <laughs> เอาท้ายแม่ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อท้ายแม่ซะก่อนแม่เพิ่นสูง134 นะครับพี่น้องเฮาลูกกำลังหาวนะครับลูกกำลังหาวเลยนี่นะครับมันถือหยังนั่นตามันถือหยังอะนะ
ครับ บวกลบ ใช่ครับ มันนอนปูนครับ
โอ้นอนปูน
ครับ
คอกเพิ่นเป็นคอกปูนติ
คอกมันอยู่ตารางเราครับ
โอ
เป็นคอกหมูเก่า
้อ๋อคอกสมัยได้กี้เพิ่นเลี้ยงหมูเนาะอยู่ตารางเรา
หมู ครับ แม่น
บัดนี้เพิ่นเลยเอาควายเขาไปเลี้ยง
ครับ
นี่นะครับเพิ่นเลยนอนเป็นแบบนี้พี่น้องเฮานี่ <coughs> ลูกของผู้ใดนี่
ลูกตาเพชรครับ
ลูกเจ้าตาเพชรเนาะ
ครับ
ตาเพชรนี่เป็นลูกไส้ของเบิ่มพระลานเนาะ
ครับ
นี่นะครับตัวนี้มีศักดิ์เป็นหลานเบิ่มพระลานเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกเจ้าตาเพชรได้พ่อเดือนไปตานี่
นะครับยังบ่ทันเดียวยังบ่ทันพ่อครับ2 อาทิตย์ครับ
ได้พ่อเดือนไป บ่ทันพ่อเดือนเนาะ นี่นะครับเจ้าตาเพชรพี่น้องเฮา
ได้2 อาทิตย์
อุ้ยควายหน่อยพึ่งขอดเด้อพี่น้องเด้อสะดือก็สิพึ่งล้นล่ะครับแล้วเบิ่ง นี่นะครับ ลูกเจ้าตาเพชรนะครับ เนื้อหนังได้การพ่อเลี้ยงพี่น้องเฮาเป็นควายพ่อเลี้ยงนะครับกับราคาเท่าไหร่ก็ตา
69,000
69,000
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
อันซื้อหนึ่งโอ้ซื้อนี่เลยคือซื้อได้ทั้งแม่ทั้งลูกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
69,000นะครับนี่เบิ่งเอาเลย
ส่งทั่วภาคอีสานฟรี
เพิ่นได้จักลูกละตานี่
ได้ลูกตัวเดียวครับ
ตัวแรกเนาะ
ตัวแรก
นี่นะครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นตาแต้มแก้มจ้ำหัวโหนกดีเนาะหัวโหนกปากใหญ่ดีนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้อนี่สองอ่อง ใส่ถุงน่องขาวนะครับเรียบเรียบพอได้ โค่นเขาข้านเขาใหญ่ หันถ่ายมาตาป่ะเนี่ย นี่ พอแล้วเดี๋ยวผมย่างให้เบิ่ง นี่นะครับเอาให้เบิ่งคักๆก่อน ลูกมันสิเลียนหนีเลย <laughs> เบิ่งก่อนพูดอ่ะขาแข็งใส่ได้นะครับ เบิ่งเลยพูด ลูกเจ้าตาเพชรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่งคลอดได้2 อาทิตย์ตา
ครับ2 อาทิตย์
นี่นะครับ
ส่งทั่วภาคอีสานฟรี
เงาหางแม่หางใหญ่ดีขวัญงามเด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่นพูด เบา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 นะครับสบายกระเป๋าได้สองพร้อมแม่มด
ลูกแรก
ตำนี้มีพ่อตา
บ่มีหยังครับ
บ่มีตำนี้นะครับราคาเพิ่นเปิดไว้69,000 ความสูง
ส่งทั่วภาคอีสาน
เพิ่นส่งฟรีอีสานพี่น้องเฮาความสูงเพิ่นแม่ของแม่นี่ก็134บวกลบเนาะ
ส่งฟรี ครับ ครับ
นี่นะครับ เบิ่งเอาเลย แน่นอนขนาดแน่นอนขนาด มาตัวต่อไปมา ฝนสิตกค่ำเฮาแล้ว มาพี่น้องครับบันสุดท้ายไปตาเนี่ย
สุดท้ายครับ
สุดท้ายไป สุดท้ายเนาะ
ครับ
เมื่อเดือนบ่
ครับ
นี่นะครับ ราคาสบายกระเป๋าตัวนี้ตัวสุดท้ายพี่น้องเฮาจักบาทตาตัวนี้
ตัวนี้ 65,000
ราคา 65,000
ครับ
ห่วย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 มันสูงเท่าไรตานี่
เอา 55,000
ฮะ
เอา 55,000
มันสูงเท่าไรตานี่
ใช่ครับ
มันสูงเท่าไร
134บวกลบ
134บวกลบเอาเท่าไรแท้ราคาว่ามา
ครับ เอา 55,000
<laughs> 55,000เด้อพี่น้องเด้อนะครับต้นตัวลำชิ่งดี ในทองมีไปนี่
ในท้อง1 เดือนครับพ่อบ้านครับ
ในทอง 1 เดือนพอรับจ้างนะครับ
พอรับจ้าง
โอ้ พี่น้องเฮาเบิ้งไทย เบิ้งไทยเบิ้งไทยเบิ้งไทยเป็นควายเนื้อหนังดีได้ยักลูกหรอพ่อนี่
ลูกแรก ลูกแรกลูกแรก
โอ้ทองแรกเนาะ
ครับท้องแรกเดี๋ยว
เป็นสาวพึ่งผสมพี่น้องเฮานี่นะครับเป็นสาวพึ่งผสมความทวนอีกทีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นเปิดไว้50,000กับ5,000 นะครับ
5,000
ความสูงเพิ่น134บวกลบเป็นสาวทองแรกบ่เป็นสาวพึ่งผสม
ครับ ครับ
นะครับ <laughs> นี่เบิ่งเลยนะครับต้นโตเนื้อหนังลำชิงเบิ่งเอา
พอรับจ้าง
ให้เบิ่งเลยนะครับอัตลักษณ์เพิ่นมาตาแต้มนะครับ ข้านเขาโค่นเขาใหญ่นะครับตาแต้มแก้มจำข้ออ่องถุงน่องขาวเรียบดี เบิ่งของเผาใหญ่ต้นตัวลำชิงดีเนื้อหนังได้ เบิ่งผมสิวนเบิ่งถ่ายเพิ่น นั่นถ่ายเปิดถ่ายกวงดีพี่น้องเฮา สวยงาม พ่อไปพ่อมาต่อได้บ่ตาราคานี่
ต่อได้ครับส่งทั่วภาคอีสาน
ส่งทั่วภาคอีสานราคาก็ต่อรองได้ประกันตามนี้ให้
ครับส่งฟรี ครับประกันได้ทุกอย่างครับ
เอาไปรุ่นทองเอา
ครับ
นะครับเอาพี่น้องเฮามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีกรอบหนึง นี่เบอร์โทรเพิ่น เบิ่งเอาโลด <laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเลยนะครับ เอาไปตาเฮาเอาควายไปเก็บนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อไปสำหรับสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ